มาเด้อกินปลาหมึกแห้ง กรอบ กรอบกรอบ แซ่บดี ปลาหมึกแห้ง อันนี้กันแล้วกินวังเว้น พี่นางมา บดด้วยโอ้ยยากแท้ว่ามีแนวบด กินกรอบๆโลด แล้วก็ใส่กรอกพี่นาง แล้วก็กินแหนม อันนี้กะหล่ำปีผัดน้ำปลาวังเว้นนี่ เอาเข้าตู้เย็นก็เอามาอุ่นกินอีกนี่กะหล่ำปีผัดน้ำปลา แซ่บอยู่เด้ มากินเลยเนาะ มาพี่นางกินข้าวนำกัน กินข้าวด้วยกัน ตั้งก่อน นั่นนั่น หน้าแล้วสิคว่ำ เดี๋ยวเด้อ ตั้งดีๆก่อน ได้แล้ว ได้ยัง ได้แล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ สิไปหาแนวตั้งกล้องอยู่พี่นาง นี่ อุ้ย ฟ้าฮ้องเด้ ฟ้าฮ้องขึ้น อันนี้กะหล่ำปีผัดน้ำปลาพี่นาง อร่อยอยู่ ใส่หมูสับ ฟ้าฮ้อง ทั้งหมดอ่ะ ให้ฝนตกลงมาแห้งๆเนาะ เลยไปหาเห็ด เข้ากล้องด้วยทำไงอ่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ พี่เฮ็ดบ่เป็นอ่ะ ปลาหมึกพี่นาง ทั้งมา ครับ เฮ็ดบ่เป็นเลยพี่นาง เห็นได้วะ กดที่ใดบัว ไส้กรอก เรื่องผสมมา ไส้กรอกเจ้านี่แซ่บแซ่บ ไม่จะหมูเลยของคุณยาย ปลาหมึกปิ้ง พี่นางได้ยังกิน ได้อะไรกินพี่นาง ดีใจได้ยินเสียงฟ้าฮ้องวุ่นวุ่น ตกแฮงตกค่อยก็ดีหมด จะกินแกงหน่อไม้ ปลาหมึกอร่อยดีไหมนะ อร่อย พี่นางได้หยังกิน วันนี้เราต้องกินให้หมด <coughs> กะหล่ำปลีผัดน้ำปลา เพราะว่ามื้อเนาะเฮ็ดให้กินเอาใหม่ เนาะ กะหล่ำปลีหวานกรอบ หวานกรอบ กรอบ เชิญรับชมเหรอ ตรงไหนอ่ะพี่นาง ลองเห็นบ้างเนาะ ว้าว my god อ๋อ นี่เหรอ นี่เหรอ เชิญรับชม ใช่ไหม ได้บ่พี่นาง เชิญรับชมแล้ว ได้ไหม ดูกดพี่นางไว้ เชิญรับชม เข้ามาได้บ่ เข้าได้บ่พี่นาง จิติกรประทางมาเด้อกินข้าวนำกันลูก ไอ้จิติกรบ้าน โน้นเห็ดไข่ นี่ กะหล่ำปีผัดน้ำปลาวังเว้นเนี่ย กินอีก แล้วก็ ปลาหมึก แห้ง สุกดเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้เหรอพี่นางได้ไหม ฝนตก แต่แถมมาแรงฟ้าห้องหึมๆแล้ว ดีใจ ลุงปอกมา พี่ปอกกินข้าว ใส่กวกซับ ไส้กรอกหมู มีแต่เนื้อเลยมันน้อยมีมันนิดเดียว มันกินอยู่น้ำ แหนม แหนมดอนเมือง มันจะไม่แบบพริกเนาะ ไม่แบบพริกดิบพร้อมเด้ แหนมยังไม่ทันเปรี้ยวปานใด แล้วก็แซ่บ มีแบบพริกพี่นาง เขาใส่บักพริกมานำ มีหมูมีกะ กระเทียม น่ะ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่ พี่นางว่าจะแซ่บเนาะ ฟ้าฮ้องหึมๆมาทางพุ่นล่ะ พี่นางฝนตกบ่ อร่อย จะกินมัน หม่ำไข่ปลา พี่นางว่าดูหนังโป๊ติ บอจ้า เป็นหนังเรื่อง Saturday Night Fever ไหม จอห์นทราโวลตาแสดง จอห์นทราโวลตาแสดง คุณอะเสียงฟ้าไหม คักอีหลี ฝนตกแสบไหมน้อง กะหล่ำปีผัดน้ำปลาแซ่บ ก็สิกินให้หมด ก็อยู่ว่าหมดดอกมันเป็นหลายจ้ะ เข้าหมดก่อน เมื่อคืนก็ตก มื้อนี้สิตกแฮงเนาะ สาธุเด้อ ตกแฮงๆ มื้อนี้ ตกมาห้ำกอไผ่นะ ให้หน่อไม้มันออก มันแห้ง อยากดูหนังนำกันอีกเนาะ แม่น ก่อนอื่นเฮาก็ต้องเฮ็ดแนวกินสู่กันกินก่อน เฮ็ดแนวกินสู่กันกินแล้วก็ไปเบิ่งหนังบัดนี้พี่นาง ชีวิตอันมีความสุขอยู่สระแก้วของเฮา เฮาก็เบิ่งหนังผีให้ตัวมันย้าน ฝนตกบึ้มบึ้ม มันแรงฝนตกแค่ ก็ห้องไปไกลเหรอพี่นาง มันห้องไปทางบุรีรัมย์เหมือนเดิมป่า มันห้องไปมันสิห้องมาบุ กูแต่ว่าข้างนอกฟ้าเหลี่ยมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มีลม มีฟ้าเหลี่ยมมีลม อืม พี่จุ๋ม พี่จุ๋มมาแซ่บคักหลาย <laughs> อ้วนเด้อ อ้วนคักช่วงโควิด พี่นางว่าเบื่อโควิดเนาะ แมน สิไปใส่กับไปยาก ตอนไหนสิเบิดฮะ เชื้อโรคเนาะ แต่ว่าปีหน้าเขาก็ผลิตวัคซีนได้แล้วล่ะปีหน้า ข่าวว่าเขาจะผลิตวัคซีนได้แล้วเด้ เขากะสิ ไปหาฉีดวัคซีน กันไว้เนาะ ต่อไปมันก็สิเป็นคือไข้หวัดใหญ่ คือไข้หวัดธรรมดา คันมีวัคซีนแล้ว เขารอเนาะ รอวัคซีน คุณครูพี่ฝ้ายลูกสาวมา อืม อืม อิ่ม พี่นางบอกว่าอยู่บ้านพักบ่แม่นจ้ะบ้านพัก แต่เมื่อคืนไปนอนอยู่ห้องเศร้าแหละ ครูพี่ฝ้ายบอกว่าสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะน้องฝ้าย เมื่อคืนนอนอยู่ห้องเศร้าแหละ เบิ่งแต่ YouTube พี่นาง เบิ่ง YouTube เบิ่งรายการกิน เห็นเขากินยังบัดนี้ก็เอามาเฮ็ดกินบัดเนี่ย มีแต่รายการกิน ปึงออก อันนี้แซ่บ กินเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็ดีข้าวหมดแล้วกินเล่น กะหล่ำปีผัดน้ำปลา น้องไฟเลยยังกินลูก กะหล่ำปีผัดน้ำปลาใส่หมูสับ ใส่หมูสับน้ำแซ่บ น้ำปลาตัวน้ำปลาหอยเป๋าหือผัด แซ่บดี น้ำปลาตาหอยเป๋าฮื้อมาพี่น้อง ใส่น้ำตาลไปนิดเดียวดิ จานมันหวาน แต่กะหล่ำปีมันหวานแล้วเนาะ กะหล่ำปีมันหวานอยู่แล้ว ปังปอน ไอ้ปอนมา ปอนอยู่ไสลูกอยู่กรุงเทพฯ อยู่ไส พี่นางบอกว่าอยากเล่นดัมมี่วาย คือว่าอยากเล่นดัมมี่เนาะไป ตำรวจสิบ่จับเฮาค่าไล่สดจิ เราเล่นไม่เป็นพี่นางดัมมี่ต้องบอกว่า เล่นไม่เป็น เราเล่นการ์ดเราเล่นการ์ด เราไม่ได้เล่นดัมมี่เราเล่นแบบว่า เล่นการ์ดแบบการ์ตูนสนุกสนุก <laughs> ปอนไม่ได้กินข้าวปอน น้องปังปอน ตู่เป็นคนสอนค่ะว่าแม่ ตู่ไม่รู้เรื่องตู่เล่นไม่เป็นดัมมี่อ่ะ ตูไม่เล่นการพนัน ผมเป็นคนดีของสังคม อืม อืม สวย สวยมากแม่ <laughs> ตูบ่แอบเด้เบือ <laughs> กะหล่ำปีเหลืออีกเป็นเครื่องลูก ว่าผัดเหมือนซื้อเด่น คิดว่าผัดนิดเดียวทำไมมันได้เยอะแท้ ผัดนิดเดียวเองได้ตั้งเยอะ กะหล่ำปี พี่มุกมากินข้าว มีทีมงานสาแก้วของมาเบิ้งตัวนี้ ทีมงานสาแก้วคิดถึงเด้อทีมงานสาแก้วห้อง อัครเดชกองบวช ทีมงานนั่น หนองน้ำใสหัวเรือโนนสะอาด เนินสะอาด หนองน้ำใส หนองเรือเนินสะอาด สามโรงเรียน สามโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง สาวบัญชาหน่อยขึ้นมาซาแต่จ้า น้องกุ้ย กินจนว่าใกล้สิเบิดแล้ว สาวชาติน้อย สาวสวยบ้านชาติน้อย พากันกลับมาจากกรุงเทพไปเนาะสาวสวยบ้านชาติน้อยน่ะ อู้อิ่มมากเลยพี่นาง เนินสะอาดจ้า <laughs> แก่แล้วแก่แล้ว แก่แล้วเนินสะอาดเนาะ ร้อน คน เพิ่นเอิ้นกันเขามาเอามืออื่นจังอันเช็คเสื้อมือนี่อิ่มแล้วสิไปล้างถ้วยแล้ว ขอบคุณพี่นางที่น่ารักที่เข้ามาพูดคุย และการนั่งกินข้าวอยู่น้ำกันเนาะ ขอบคุณทุกคนนำ โดยเฉพาะสาวๆบัญชน้อย คุณน้อย โอเคพี่นางขอบคุณมากมากินข้าวด้วยกัน ไปแล้วขอบคุณมากๆ